คุณผู้ชมคะเราได้ยินและก็คุ้นชินกับคำว่าสภาเด็กกันบ่อยมากใช่ไหมคะ แต่คุณผู้ชมหลายท่านค่ะยังมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วสภาเด็กคืออะไร เด็กและเยาวชนที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเขาจะมีการบริหารจัดการกันอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะเรามีตัวแทนเยาวชนนะคะจะมาพูดคุยในรายการของเรานั่นก็คือน้องจักรพัฒน์ชูสกุลพัฒนา ประธานสภาเด็กและเยาวชนเทศบาลนครพิษณุโลกหรือว่าน้องลีโอนั่นเองจะมาพูดคุยประเด็นนี้ให้คุณผู้ชมได้คลายข้อสงสัยกันนะคะ สวัสดีครับน้องลีโอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
คือน้องเข้ามาแล้วผมรู้สึกแก่
ยังไงเหมือนเป็นพ่อกับแม่และก็ลูก
โอ้หยาบมากหยาบคายมากๆเลย อ่ะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นลีโอครับเดี๋ยวขอแทนเรียกน้องลีโอแล้วกัน
เล่นตัวเองก่อน ค่ะ
ได้ยินดีครับ
ลีโอ สภาเด็กและเยาวชนหลายๆคนเนี่ยได้ยินมานานแล้วล่ะว่ามีองค์กรนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
แต่พอมีแล้วเนี่ยเขายังไม่เข้าใจตัวตนของการขับเคลื่อนของพวกลีโอว่า คุณทำอะไร
อืม
องค์กรนี้คืออะไร
จริงๆคำว่าสภาเด็กและเยาวชนนะครับก็จะเป็นองค์กรหนึ่งที่ทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนจริงๆตามชื่อเลยครับ
อือหือ
ครับ
ซึ่งเรียวนิยามให้กับคำว่าสภาเด็กและเยาวชนอยู่ที่ว่าเป็นกาวของเยาวชน
อื
โอ้ยดีดีคำนี้ดีคำนี้ดีเข้าใจ
ใช่ครับเพราะว่า
มกาวใ
ง่าย
สภาเด็กของเยาวชนเนี่ยจะอยู่ทุกส่วนของเยาวชนในจังหวัดพิษณุโลกครับหรือ
จ
ครับ
อืม
ว่าในภาคเหนือประเทศไทยต่างๆก็จะมีคำว่าสภาเด็กเยาวชนอยู่
ใช่ใช่
ซึ่งถ้ามองแล้วเนี่ยอยู่หลายส่วนหลายภาคส่วนตรงนี้เนี่ยมันสามารถเข้าถึงเยาวชนได้มากขึ้นเมื่อก่อนเมื่อตอนปี 50 นะครับก็จะมีแค่ในส่วนของจังหวัดและ
อือหือ
อืม
ก็ระดับประเทศอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอปี
ครับ
60 ปรับพระราชบัญญัติใหม่เนี่ยครับ
ครับ
ก็เข้าถึงระดับตำบลมากขึ้น
อืม
อืม
น้องระดับตำบลอะไรเงี้ยก็สามารถเข้าถึงกับคำว่าสภาเด็กได้มากขึ้นเข้าถึงกิจกรรมส่งเสริมนู่นนี่นั่น
อือหืออือหือ
อืม
ทำให้น้องๆเยาวชนเนี่ยสามารถที่จะได้รับการพัฒนามากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนั้น
แล้วสภาเด็กเนี่ยพี่อ้อมนะคะนึกทำความเข้าใจกับเขานั่นก็คือเขามาลดช่องว่างระหว่างวัยอย่างผู้ใหญ่อย่างตัวพี่อ้อมเองกับเด็กและ
ชัดชัด
ใช่ครับ
เยาวชนพี่อ้อมก็จะไม่เข้าใจว่ายุคนี้เด็กเขาต้องการอะไรหนูก็เข้ามาเพื่อที่จะอุดรอยรั่วตรงนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถเดินควบคู่กันไปได้
ใช่ครับ
แล้วการทำงานเป็นยังไงบ้างลูกเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อย
จริงๆ อย่างที่ผมเท้าความไปเมื่อสักครู่ครับเรื่องของกาวเยาวชนใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมต้องขอยกเครดิตให้เลยว่าจริงๆกาวเยาวชนสิ่งหนึ่งเนี่ยต้องมีคำว่าเครือข่าย
อือหือ
อ่า
ในเมื่อเราจะมีกาวเราต้องมีคนเชื่อมใช่ไหมครับ
อืม ใช
ใช่ใช่
่
นี่วันนี้ผมนำน้องๆเครือข่ายนะครับ
อ่ะ อันนี้มีคนหล่อกับคนสวยอีก2
ค่ะ
ใช่
คนนะ
สอง
ครับ
ฮะเราไม่ได้มาเปล่าเปลี่ยวเพียงแค่น้องลีโอนะครับอธิบายเครือข่ายเขาคืออะไรยังไง
คน สองคนนี่คือใครลูก
ครับก็อย่างพี่ผู้ชายชื่อพี่ดิ้งนะครับก็จะเป็นตัวแทนของเครือข่ายเยาวชนนักเรียนต่างๆนะครับในจังหวัด
ครับ
อืม
พิษณุโลก
อืมครับ
มัธยม
อือหือ
หรือว่ามหาวิทยาลัยก็จะเป็นพี่ดิ้งเนี่ยจะเป็นคนคอยเชื่อมนะครับ
อือหือ
โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีพี่ดิ้งเชื่อมมาให้อะไรครับอย่างน้องไอซ์นะครับจะเป็นรองประธานสภาเด็กเยาวชนเทศบาลนครพิษณุโลกครับคอย
อือหือ อือหือ
ครับ
ช่วยเหลือกันในเรื่องว่าช่วยประสานงานจัดกับการบริหารจัดการต่างๆน้องไอ
อืม
อือหือ
ซ์จะเป็นคนช่วยจัดการให้ประมาณนี้ครับ
นิยามคำว่ากาวพี่ชอบมาก
อือหือ
คำว่ากาวเนี่ยเชื่อมระหว่างวัยด้วยกัน
ใช่ครับ
แล้วกาวอีกกาวนึงเนี่ยสามารถเชื่อมคนสองวัยได้ไหมหมายถึงว่าพวกเราเองขับเคลื่อนเป็นกลุ่มก้อนของเยาวชนที่ต้องการ เรียกร้องในสิทธิของเด็กและเยาวชนหลากหลายปัญหาอะไรบ้าง
จริงๆ อย่างที่บอกไปครับว่านอกจากจะเป็นกาวแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญของเยาวชนมากคือ ถ้าลองมองในทุกมิติอะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เชื่อมระหว่างสังคมที่สุดคือเยาวชนใช่ไหมครับ
อือฮึ
ครับ
ใครก็มองว่าเอาเด็กเยาวชนมาขับเคลื่อน
อ่า
เด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
ใช่ใช่ใช่
อือ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ฮึๆ
คำนี้ได้ยินบ่อยมากแต่ผมเชื่อว่าจริงๆเยาวชนเนี่ยมีพลังมากกว่านั้นที่จะเป็นที่เราต้องเฝ้ารอว่าเขาจะเป็นอนาคตให้ผมว่าไม่
ใช่ใช่ อืมอืมอืม
อะฮะ
จำเป็นต้องมองอนาคต
อือฮึๆวันนี้เลย
มองปัจจุบันได้
ครับ
มองวันนี้ได้ครับจริงๆเราอาจจะต้องปรับเรื่อง
อืม
mindset ของทุกท่านก่อนว่า
อือฮึ
เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
อ่าอ่าอ่า
ผมเชื่อในผู้ใหญ่ในวันหน้าได้แต่เราสามารถทำ mindset เด็กเนี่ยให้เป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ได้
อ
โอ้
ื
โอ้ยอันนี้เปิดโลกผมนะ
ม
ครับ
ในความคิดของเยาวชนคือรุ่นพี่เองเนี่ยอาจจะมองคนละมุมเขาเรียกว่า
จริงๆ
mindset แต่นี่คือ mindset ของเด็กรุ่นใหม่ต้องเคารพและฟังด้วยนะครับเพราะว่าพลังที่เกิดขึ้นอันนี้ mindset ที่เปลี่ยนใหม่คือปัจจุบัน
ใช่ทำวันนี้เลย
เขาสามารถมีพลังได้ตั้งแต่วันนี้
ถูกต้อง
ไม่ต้องไปรอโตวันหน้า
ใช่อุ๊ยดิฉันชอบดิฉันปรบมือเลยแล้วกิจกรรมในสภาเด็กของเราเป็นยังไงบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
เออดีดีดี
ใช่ครับก็จริงๆเมื่อสักครู่อะครับเมื่อสักครู่นี่คือประมาณเมื่อกี้เลยคือวันศุกร์กับเสาร์ที่ผ่านมา
สดๆร้อนๆ
ครับ
จัดงานชื่อว่าสุขกลางเมืองครับเรื่องแรงบันดาลใจในวัยเยาว์ซึ่งเราจัดในส่วนของกิจกรรมเรื่องของวันเด็กใช่ไหมครับตรงกับวันเด็กพอดี
อือฮึ อืมใช่แล้วใช่แล้ววันเสาร์
เราก็ใช้คอนเซปต์ที่ว่าเด็กเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต
อือฮึ
อืมอืม
และผู้ใหญ่ก็เคยเป็นเด็กมาก่อน
ใช่
ถูก
เราใช้คำว่าวันเด็กเนี่ยเรามาเล่น keyword ตรงนี้ครับเราก็เลยนำอย่างศิลปินที่หลายๆคนกำลังชื่นชอบเป็นกระแสอยู่อะไรเงี้ยครับเข้ามาทำเชื่อมกันให้รู้สึกว่าอุ้ย
อือฮึ
มันไม่จำเป็นต้องมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ที่ทำให้รู้สึกว่าต้องมากินเหล้ากินเบียร์ระหว่างชมคอนเสิร์ตซึ่ง
อือฮึๆ
อืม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 
บางทีน้องๆเนี่ยต้องไปชมคอนเสิร์ตที่ร้านเหล้า
อ
อ่าใช่ใช่
บางคนต้องแอบเข้าใช่ไหมครับพอแอบ
า ใช่อายุไม่ถึง
เข้าปุ๊บสภาพแวดล้อมมันส่งเสริมให้ต้องทานอ่ะ
อ
ต้องดื่ม
เพราะไปร้านเขาแล้วต้องทานอะไรอย่าง
า
ถูกต้องอุดหนุน
เงี้ยครับ
อืมๆ
เขา
เราก็เลยคิดว่าอ่ะมันไม่จำเป็นเราทำพื้นที่แบบนี้ก็จะมีพี่ๆเครือข่ายเนี่ยครับช่วยกันออกแบบขึ้นมาอย่างน้องไอซ์อย่างพี่ดิ้งอะครับก็ช่วยกันออกแบบหรือว่าน้องๆเยาวชนหลายๆท่านนะครับออกแบบว่ามันจะเป็นไปได้ไหมที่เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่ที่มันต้องไปอยู่ตรงปัจจัยเสี่ยงต่างๆอย่างเงี้ยครับซึ่งตัวเรียวเองก็เป็นผู้ประสานงานเยาวชนของทางเครือข่ายองค์กรงดเหล้าภาคเหนือตอนล่าง
อือฮึ อือฮึ
อืมอืมอืม
ซึ่งทำเรื่องลดปัจจัยเสี่ยงและพอดีพอเหมาะพอเจาะครับมีอย่างพี่ดิ้งอย่างน้องไอซ์เนี่ยเข้ามาร่วมกัน
อือฮึ อือฮึ
มีน้องเครือข่ายเข้ามาร่วมกันร่วมกับสภาเด็กเทศบาลอีกกลายเป็นว่ามันกลายเป็นภาคีเครือข่ายที่ทำเรื่องพื้นที่สร้างสรรค์ลดปัจจัยเสี่ยงได้ดีมากๆเลย
คือเธอเป็นกลุ่มที่ดูแลเด็กด้วยกันเองด้วย
เออ
เพราะว่าปัญหาที่เกิดจากเด็กและเยาวชนคุณผู้ชมต้องเป็นเด็กที่เขาจะเข้าใจซึ่งกันและกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
เด็กไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นคุณแม่วัยใสใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์เด็กติดเกมต่างๆเด็กด้วยกันนี่แหละเขาจะคุยกันได้เขาจะมีกิจกรรมในการเธอกลับมาเถอะกลับมาร่ำมา
อืม
ใช่ครับ
เรียนอะไรแบบนี้แล้วก็คือดูแลเพื่อนในกลุ่มของเราเองด้วย
โอ้ย
ใช
คืออ่ยากจะคุยกันนานๆแต่เสียดายเวลากระชั้นชิดเอาอย่างนี้ลีโอ
อือฮึ
สรุปให้พี่หน่อยว่าสภาเด็กและเยาวชนจากปัจจุบันนี้เราจะขับเคลื่อนและช่วยดูแลกันอย่างไรในช่วงวัยเดียวกันเอง และคุยกับผู้ใหญ่ฝากเลยครับ
และถ้าน้องๆจะมาสมัครเป็นเครือข่ายได้ไหมจะมาเป็นกลุ่ม
อ่า
ได้
เยาวชน
ฝากเลยครับ
ครับจริงๆยินดีมากๆเลยนะครับอย่างที่ลีโอพูดทุกเวทีหรือว่าพูดทุกครั้งนะครับก็จะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องหาเพชรในตมนะครับเราสามารถสร้างตมให้มันกลายเป็นที่สร้างเพชรได้นะครับเพราะลีโอเชื่อว่าถ้าสภาพแวดล้อมดีจะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นได้ทั้ง
อืม
ใช่
ตัวเยาวชนแล้วก็หลายๆส่วน
อืม
ในระดับประเทศหรือว่าระดับโลกเลยก็ได้นะครับลีโอก็ฝากไว้ที่ว่าอยากให้ทุกคนนะครับช่วยกันเฝ้าระวังแล้วก็เฝ้าดูน้องๆเยาวชนทุกคนอย่าให้คิดว่าทำไมเขาถึงเป็นคนไม่ดีในอนาคต
ครับ
นะครับอยากให้ทุกคนเฝ้าระวังแล้วก็เป็นผู้ปกครองของทุกคนของน้องเด็กเยาวชนทุกคนในจังหวัด
ค่ะ สมัครมาเป็นสภาเด็กและเยาวชนได้ช่องทางใดบ้างเชิญค่ะ
ครับก็จะมี Facebook Fanpage นะครับชื่อว่าชิวชัยเรดิโอนะครับแล้วก็จะมีลองติดตามตามงานต่างๆก็ได้ครับจะเห็นพวกผมอยู่ทุกงานนี่แหละลองเดินมาคุยกันได้เห็นหน้าผมเห็นหน้าพี่ดิ้งเห็นหน้าน้องไอซ์
ค่ะ
อ่า
สามารถมาทักได้เลยว่าอยากจะเป็นทีมงานมาได้เลยครับผม
โอ้โฮ
โหเสียดายจริงๆจริงๆผมยังมีอีกหลายประเด็นนะที่อยากจะคุยกับลี่โอนะวันนี้เสียดายจริงเวลากระชั้นชิดเหลือเกินวันนี้ต้องขอขอบคุณครับน้องลีโอและน้องๆอีก2ท่านขอบคุณ
ค่ะ ใช ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากครับ
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าพูดใหม่กัน
ขอบคุณมากครับ
ครับ
พูดคุยกันใหม่นะลูกนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกๆด้วยนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
คะ
ผม